ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปริณ แก้ววัชรพล
เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ไหมคะ กับใครบางคนที่แค่เราได้อยู่ใกล้ๆเขา ก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ความเจ็บปวดที่มีมันคลี่คลาย ความสับสนในใจเรามันเบาบางลง แม้พวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยด้วยซ้ำ พลังแบบนั้นล่ะค่ะ คือพลังของผู้เยียวยา ผู้เยียวยาไม่ใช่เพียงผู้ที่รักษาบาดแผลภายนอกนะคะ แต่คือผู้ที่มีหัวใจที่มีความอ่อนโยนมากพอ ที่จะสัมผัสบาดแผลของจิตวิญญาณผู้อื่น โดยไม่เข้าไปตัดสิน และในทุกยุคทุกสมัย โลกต้องการผู้เยียวยาเสมอ มันไม่ใช่เพราะว่าโลกอ่อนแอหรือมนุษย์อ่อนแอหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าความรัก ความเข้าใจ และความเมตตาคือพลังที่ทำให้โลกนี้ยังหมุนต่อไปได้ เคยได้ยินใช่ไหมคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ และสำหรับคนที่มีพลังเยียวยาในตัวเอง บางคนก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ว่าตัวเองคือผู้เยียวยา พวกเขาเพียงแค่อยู่ตรงนั้นเงียบๆด้วยความจริงใจ และพร้อมรับฟังด้วยหัวใจที่ไม่ปิดกั้น ผู้เยียวยาจึงไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรือว่าเป็นนักบำบัด เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเลือกจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง รวมทั้งตัวเขาเองด้วย พลังของผู้เยียวยามันไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่สวยหรูนะคะ เหมือนที่บอกไปบางครั้งเขาแทบไม่ได้พูดอะไรกับเราเลย แต่ในจิตใจของเขามีเจตนาที่บริสุทธิ์ที่พร้อมจะเปล่งพลังออกมาด้วยความจริงใจ และไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเข้าใจสิ่งที่ผู้เยียวยาทำ เพราะบางครั้งการเยียวยามันไม่ใช่การให้คำตอบ แต่เป็นการอยู่เป็นเพื่อนกับสิ่งที่กำลังอยู่ตรงหน้า หลายคนอาจจะมีความสับสนเรื่องของผู้เยียวยากับการพูดคุยสนทนาให้คำปรึกษา บางทีการที่เราแค่นั่งอยู่กับเพื่อนที่มีปัญหาด้วยความจริงใจ อยู่เป็นเพื่อนพร้อมรับฟัง แค่นั้นล่ะค่ะเราสามารถเยียวยาเขาได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องช่วยหาคำตอบ ไม่จำเป็นต้องให้คำแนะนำ ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินใครที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆเลย ทุกสิ่งก็สามารถดีขึ้นได้ เนี่ยแหละค่ะ พลังของผู้เยียวยา ผู้เยียวยาที่แท้จริง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อน แต่เขาเลือกที่จะไม่ส่งความเจ็บปวดนั้นคืนให้โลก เขาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ แต่เขาก็เต็มใจที่จะเข้าใจมัน เพราะชีวิตมันเคยพังค่ะ ก็เลยรู้ว่าการที่จะประคับประคอง ประกอบชีวิตขึ้นมาใหม่ต้องทำยังไง เพราะชีวิตเคยหลงทางค่ะ ก็เลยรู้ว่าแสงสว่างมันจำเป็นขนาดไหน เขาจึงมอบแสงให้กับคนอื่นได้ และที่สำคัญคนที่มีพลังเยียวยาอย่างแท้จริง เขาไม่ทิ้งตัวเองนะคะ เขาเยียวยาตัวเองได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นพลังแห่งการเยียวยาก็ไม่ได้มาจากตัวเขาเพียงลำพัง แต่มาจากแหล่งอื่นด้วย หลายครั้งนะคะ สิ่งที่ผู้เยียวยารับรู้มาได้ ข้อคิด แง่คิด หรือพลังในตัวต่างๆ มันไม่ได้มาจากประสบการณ์ชีวิตทางตรงเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความรู้ที่ลึกลงไป ในมิติที่เราไม่สามารถจะบอกได้ว่ามีชื่อว่าอะไรหรืออยู่ตรงไหน แต่มันเป็นเหมือนพลังที่อยู่ลึกๆ ไกลๆ และส่งมาให้เราได้มอบต่อให้กับผู้อื่นค่ะ นอกจากนั้นผู้ที่เป็นผู้เยียวยา เขาสามารถจะฟังเสียงบางอย่างในใจ หรือเห็นภาพอะไรบางสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ แต่เมื่อเขาเชื่อและทำตามเสียงนั้น โลกมันก็เปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนไปแบบไร้ทิศทางนะคะ แต่ชีวิตเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป บนทิศทางแห่งความรักค่ะ การเป็นผู้เยียวยามันไม่ใช่หน้าที่นะคะ แต่มันคือพลังที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณจึงไม่ต้องพยายามที่จะไปช่วยโลก ไม่ต้องพยายามที่จะไปช่วยใครค่ะ แค่คุณเลือกที่จะเปิดใจกับทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และสัมผัสความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในตัวคุณ และคนที่อยู่ตรงหน้าคุณก็เพียงพอแล้ว แค่คุณเลือกจะไม่วิ่งหนีแสงในตัวเอง คุณก็กลับมาเยียวยาตัวเองได้ แค่คุณเลือกที่จะเป็นแสงให้กับผู้อื่น คุณก็สามารถเป็นพลังให้กับผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน หากคุณรู้สึกว่าคุณคือผู้เยียวยา คุณก็ไม่ต้องรีบวิ่งออกไปเปลี่ยนโลกนะคะ แต่จงเริ่มที่การกลับหลังหันเข้าสู่จิตเดิมแท้ของคุณเอง เพราะตรงนั้นมีทุกสิ่งที่คุณต้องใช้เพื่อเยียวยา ทั้งตัวคุณเองและโลกทั้งใบ คุณไม่ต้องไปเป็นแสงสว่างของทุกคนค่ะ แต่ขอแค่คุณไม่ดับแสงในตัวเองก็พอ สำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้ รินก็เชื่อว่าคุณมีพลังความเยียวยา เป็นผู้เยียวยาอยู่ในตัวของคุณ อย่าลืมนะคะ ที่ช่องของเรากลับมาหากันบ่อยๆ อย่าลืมกลับมาเพื่อรับพลังงานของผู้เยียวยา ด้วยหัวใจที่เชื่อในพลังของความรักอยู่เสมอ ยิ่งในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันแบบนี้ เราเห็นข่าวสารความวุ่นวาย ความสูญเสีย ความสับสน เหมือนโลกทั้งใบกำลังร้องขอให้ใครบางคนช่วยฟังหน่อย แต่ไม่ใช่ฟังด้วยหูนะคะ ต้องฟังด้วยหัวใจ ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนั้น มีบางคนที่ไม่ได้เด่นดัง ไม่ได้โดดเด่นใดๆ แต่พวกเขาคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิตใครต่อใครมามากมาย เพียงแค่พวกเขาอยู่ตรงนั้นด้วยความจริงใจเท่านั้นเอง พลังแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เราเรียกมันว่าความเมตตาและพลังแห่งการเยียวยา แต่จิตวิญญาณรู้จักมันดีนะคะ จิตวิญญาณของเราก็เรียกสิ่งนี้ว่าพลังแห่งผู้เยียวยาและมีเมตตาเช่นเดียวกัน คนที่มีพลังเยียวยานะคะ เขาไม่ต้องพูดอะไรค่ะ เพราะพลังแห่งการเยียวยาไม่ใช่การแนะนำ แต่คือการยอมรับเหมือนที่บอกไปแล้ว แต่มันเป็นการยอมรับที่ไม่มีเงื่อนไข ดังนั้นหากคุณจะเปิดคุณสมบัติผู้เยียวยาของคุณออกมา คุณต้องฝึกให้ตัวเองไร้เงื่อนไข ไร้การตัดสินนะคะ ผู้เยียวยาคือผู้ที่ยอมให้หัวใจตัวเองรู้สึก แม้ว่ามันจะเจ็บ แต่เขาก็ยอมที่จะรู้สึกเจ็บ ผู้เยียวยายอมแตกสลาย ผู้เยียวยายอมเจ็บปวดและสิ้นหวัง เขาไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองค่ะ เขาจึงได้รับคำตอบและหนทางที่จะเยียวยาความรู้สึกนั้นได้ พวกเขาเหล่านี้เคยร้องไห้อยู่ในความมืด จนวันหนึ่งเขาก็ไม่กลัวมันอีกแล้ว และเมื่อเขาไม่กลัวความมืด เขาก็พร้อมจะนั่งอยู่กับความมืดของใครอีกคน โดยไม่ต้องไปเร่งเร้าให้คนคนนั้นต้องรีบหายดี เพราะเขาไม่ได้กลัวค่ะ ผู้เยียวยาจะไม่บอกให้คุณเข้มแข็ง เขาแค่จะบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่า พลังต้องมาพร้อมกับเสียงดังขึงขัง การแสดงออก การไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยิ่งใหญ่ แต่พลังของผู้เยียวยาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ มันเป็นพลังที่นิ่งและแนบแน่นอยู่กับความจริงสัจธรรมของชีวิต เขาไม่ใช่คนที่พยายามจะแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนนะคะ แต่ผู้เยียวยาเนี่ยเป็นคนที่จะทำให้คนอื่นกลับมาเชื่อว่าคำตอบทุกอย่างมีอยู่ในตัวเองหมดแล้ว เป็นการเรียกร้องให้บุคคลต่างๆนั้นนะกลับมาศรัทธาตัวเอง โดยที่ไม่ได้พยายามจะใช้ความคิดของผู้เยียวยาเข้าไป จุนจ้านแก้ปัญหาให้เลย นี่คือพลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร มันเป็นแค่ปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่มันควรเป็นในอ้อมกอดของความรักและเข้าใจ ผู้เยียวยาคือผู้ที่รับรู้ว่าเขาไม่ได้เก่งไปกว่าใคร เพียงแค่เขามีความนิ่งที่มากกว่า เขานิ่งและพร้อมฟังเสียงภายในของตัวเอง เขาฟังไม่ได้เพื่อที่จะตอบ แต่ฟังเพื่อยอมรับและเข้าใจ แม้บางทีมันไม่ได้มีถ้อยคำแม้คำเดียวก็ตาม แต่เขาก็รู้สึกได้ บางครั้งเขาเห็นภาพ เขาก็รู้สึกได้โดยไม่มีเหตุผล แล้วรู้อยู่ลึกๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคำอธิบายอยู่ในความเงียบ ของขวัญจากความเงียบคือจินตนาการที่เป็นสะพานระหว่างโลกสองใบ คือโลกภายนอกและโลกภายใน ถ้าเราสามารถเปิดประตูบานนี้ได้ เราจะเป็นผู้เชื่อมโยงและรับพลังปัญญาญาณ พลังเมตตา พลังเยียวยาจากจิตของเราได้เช่นกัน ผู้เยียวยาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์พร้อม แต่เขาคือคนที่ไม่หนีจากความไม่สมบูรณ์ เขารู้ว่าการเยียวยาผู้อื่น โดยไม่เยียวยาตัวเอง มันคือการทำร้ายตัวเอง ดังนั้นผู้ที่เยียวยาคนอื่น เขาจึงกลับมานั่งอยู่กับความกลัว ความเศร้า ความโกรธของตัวเองได้ ไม่ใช่เพื่อกำจัดมันออกไปนะคะ แต่เพื่อจะบอกว่าฉันยอมให้เธออยู่ตรงนี้ ปรินว่าจุดนี้หลายคนอาจจะกำลังมองข้ามไปก็ได้ บางคนกำลัง ติดตามความเศร้าความทุกข์ของคนอื่น เพื่อเยียวยาเพื่อช่วยเหลือ แต่เมื่อตัวเองต้องเผชิญกับความกลัว ความเศร้า ความโกรธ กลับคิดว่าจะรีบกำจัดมันออกไป เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นคนที่จัดการเรื่องของตัวเองไม่ได้ ลองไม่ต่อต้านดูสิคะ ลองยอมให้สิ่งเหล่านั้นอยู่กับคุณ โดยที่ใจคุณนิ่ง โดยที่ใจคุณยอมรับและไม่ตัดสิน โดยที่ใจของคุณมอบความรัก ความเมตตาและเยียวยาตัวเองได้ด้วย เมื่อคุณกลับมารักทุกส่วนของตัวเองได้ คุณจึงไม่ต้องจำเป็นที่จะไปพิสูจน์อะไรกับใคร และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับตัวเอง คุณแค่อยู่ตรงนี้ได้ อย่างนิ่งสงบก็พอแล้ว ดังนั้นผู้ที่มีพลังเยียวยา ก็คือมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ที่ยังสั่นไหว ยังกลัวอยู่เหมือนกัน แต่เขาทำในสิ่งที่แตกต่าง คือเขาเลือกที่จะแบกรัก เขาไม่ได้แบกโลกค่ะ เขาไม่ได้รับผิดชอบคนอื่น เขาไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะไปแสดงพลังงานที่เหนือกว่าใคร แต่เขารับผิดชอบพลังงานที่เขาปล่อยออกไป โดยที่เขามั่นใจว่ามันจะไม่ส่งต่อบาดแผล แต่มันเป็นการหยิบยื่นความเมตตา แม้ในวันที่เขาเองก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่ก็ตาม ในวันที่โลกดูเหน็ดเหนื่อย ผู้เยียวยาก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งออกไปช่วยใครนะคะ เขาแค่กลับหลังหันเข้าสู่จิตเดิมแท้ของตัวเอง สถานที่ซึ่งเงียบและเต็มไปด้วยคำตอบ เต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยแสงที่ไม่เคยดับไปเลย และเมื่อเขากลับมาตรงนั้น เขาก็กลายเป็นผู้เยียวยาโดยที่ไม่ต้องพยายาม อย่าลืมนะคะ คุณไม่ต้องเป็นแสงสว่างของทุกคน ขอแค่คุณไม่ดับแสงในตัวเองก็พอ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ หากรู้สึกว่าตัวคุณคือผู้เยียวยา ก็อย่าลืมเยียวยาตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่รวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหัน เพราะบางทีคำตอบที่เราตามหาอาจจะอยู่ในความเงียบในช่องเล็กๆช่องนี้ที่คุณมองข้ามมาโดยตลอดก็ได้ค่ะ